โอ้มหนี่ทุกคนถือแล้วใช่ไหมโอ้ปากังกังกง,ง่ายแฮะฮะสบายดีมื้อนี้ยามหึงแรงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คอยกะเรืนป้าคือเก้าพี่น้องเอ้ยเรื่องปืนี่กะเรื่อผู้เดียวคือเก้าไปวะเรื่อไปมื้อนี้กะมีเบ็ดพี่น้องเอ้ยม,ม,มีเบ็ดเ,เอาทีไปหาเสื้อเบ็ดปาก,กังเสื้อกังคืนได้พี่น้องเอ้ยรอบที่แล้วนี่นะ เชือกังเวนมันบดทื่อมันสีลองไปเชือกังคืนลองลองบ้างมันสีทื่อบดทื่อได้พี่น้งงอ,งองเอ้ยเครื่องครองเรากับนี่ซักนี่ผ้าผ้านุน่นแผ่นนุนตัวนึงเ้าสีขึ้นไปนอนคืนนึงพี่น้องเอ้ยไปเป็นเลิกไปเบิ้งน้ำกันอีกคือเก้าพี่น้องเอ้ย น,นี่ก็ฮอดด่านแล้วพี่น้องไอ้คอยเห็นด่านละเออพี่น้องส้มบรรยากาศยามแรงๆพี่น้อ,องเอ้เดี๋ยวนี้ก็บสามโมงพี่น้องบรรยากาศยามแรงพี่น้อ,นเอ,นเนองเอน้มีเมฆมีเมฆก็นอนเมืองฟ้าสีข้ามเบอือไม้เริ่มแหวพี่น้องเอ้นี่ฝนมาตกเพอมันตกแล้ดูยามแรงแล้วอานนี้พี่น้อง น้องชมวิวอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเลยนี่เล็บกลางดานต้าไม้มีเสียงแดดอ่อนๆแต่เวนรับก้อนเมฆ ป่าในเพชรก็เริ่มตายเบิกไม้เหี่ยวแห้งมาแล้วพี่โน้องเอ้ยนี่โอ้ไม้ลายเป็นขีปีนี้พี่โน,โน้องนี่ก็ลายเยอะจีบหมอมีน้ำไม่กินแล้วบานเป็นขีเลยมันโศกเลยมันอิ่มนี่นะหนูไก่ป้ากินเท่าไหร่มีลายเป็นขีพี่โนโอ้อง ອັນຫົດໂພຍນີ້ກະສີຊາວພັກເຊີມອງປາແວ່ນນີ້ພີ່ນ້ອງເຊີມອງປາແວ່ນນີ້ມື້ເຊົ້າຊິເຮົາກະມາຢາມເລาะມື້ເລີຍຢູ່ນັ້ນນະເພາະວ່າເຮົາເອົາໄປນອດຂຶ້ນແດວພີ່ນ້ອງ ลมถะทคือเก่าหมือนกันว่าลงน้ำได้หมดเชื่อมอง มาฮับดริชิ่วขำเลยหม้อกับหมออปัสซิวอคนนง มั่งก็แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเสื้สงงออ,อยู่วังใหญ่นี่จักรีธูปถือพี่น้องเอ้ยมองก็มองปลาซิวเสื้อมองแล้วแล้วก็เดินทางต่อพี่น้องเอ้ยมื้อเช้าสีมายามมือ้อเช้ามื้อเลยข้าสวเช็าพีนอนอยู่เถิง ลงไปนี้น่ะลงห้อยไปเห็ดอย่น้องลงไปเบิง่งถ้ำห้อยไปเห็ดน,นี่แล้วก็สิเอาน้ำไปยามเหวหมูเห็ดเป็นตาหึงึงๆพื่นเด็กทุกท่านเห็ดเป็นตาข้าวโอมานเขาบ่ม่อนวัชิญแต่ว่าวันเดียวอ๊มานน้ำเดียวเลยมี่จะเขาวัชิญอ๊อมานเท่าเขาไปยามก็บ่ม่อนเขาอ๊อมานเท่าเขาไปยามแต่มันโบถื้จเะเถอะคอยเมื่อน,นี้คอยสี่รอบขึ้นไปบังพุลัดอยู่นูน้นขึ้นไปบังเหวหมูพุ่นละมาฮอนนี้กะเอา ทอดแรงดานพี่น้้งเชื่อเลยเห้าสิเอากลับออกมาเชื่อเลาะลงไปกลับเ้าก็เอามาปลายเอามาชิบหลงพี่น้องเชื่อเลาะตามทางนี้ลงไปเลยพอได้ลุ้นอยาก ค่อ,อ,อ,อเออชือกกลับแล้วกับพุียขำพี่น้องไงโอ้เงนก้องเี้เห้านอนละเอาก็ะสีเลาะลงไปหาเบิ้งดมบ่อ,บอโดนเฮ้หมูฮาก็พี่น้องยังม่ทันโหด มาเจอกลับเลาะลงมาเสียอองไก,นะก่ป่าหันขันโคอนโอ้ไก่ป่าไปดูเลยคำแรกไปดูเลยเสียงไก่ป่าหันเซลล์ล่ะ Hoa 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 hăng, hăng hoa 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 là hoa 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 บงเขาจะเชิ่อเบ็ดเลยกินคล้วก,ก็ขืนนี่นะจะเยอะเชื่อเบ็ดโนอะ้โหเชา่อขึ้นไปล่อบ,บงยามเหวหมูอยู่เถิงปะเขาจึงลงกลับลงมาเชื่อเบ็ดนี่เอาชีป่าเบ็ดมีเชื่อขึ้นไปยามบังเหวก่อนไปหน่อย ปลาเบ็ดนี่เป,ป็นเอาไงปาเบ็ดนี่แล้วก็ชีวิตขึ้นไปยาเมือเหวก็ตัวชื่อเบ็ดอยู่นี่โหดเลยเหว่เนี่เป็นเอาไงมืดหมดลันขั้นโก,ก่หกงห,กหนุ่มหนาโคมวกก็ไต่โคมขงไปบังเหวก็เป็นเอาไงมืดเลยมันมาโหดผีก็ได้ โอ้ยมูก็บอเห็นลงมาเลยอันโอบมันเมดแล้วโป้กกินอันโอบมันเลยค่อยเอานี่โอบมันแปลดมันแล้ว สายจุกจาเนี ben ้ยอู้หมู ำแล้วพี่น้องหาเสื้อเบ็ดมาก่อนพี่น้องจะมีปลายมีนี่จะม้อยเบ็ดเราก็เ้อแล้วล่ะเราจะขึ้นไปหาเลาะการเขตก่อนพี่น้อง การเกตะเกตะอดการเกบนั้นนะมันมันมีกี่หินนะจามสิมีเขตบมมีสิลนงทงตะเกตตะอดเกตตะอดหมดรอไปละหลักเกตตอดก็ Oh, thằng nào lạc, oh. ấy, lọc lọc mà, nhám mừng bết co, up, wow, nhìn này thấy không, มาแล้ทุกคนเลยได้ไดตัวหนึ่งปากังได้มาแล้วแต่การเขตพี่น้องที่ดังไฟก่อนป่านี้ไฟกระดังงะพี่น้องมันบิดองซมมีโยโกนพี่น้องโกนอยู่ลบโพ้นะ ไปก็ดังติดแล้วอ่ะนี่พี่น้องไ,ไปติดแล้วก็ปิ้งเคดกินแหลงก่อนพีงง่น้องอ่ะลึกแล้วได้เดี๋ยวนี้ก็แปดโมงอพอท่นานกข้าแรงมาทางการแล้วก็ไอ้กินกิ่นขา้าวแรงก่อน็มีข้ขาวแรงสิไปยายมเบ่งเบ็ดกินพี่น้องจัง,งจมันสิถือบาถือเบ็ดเลโอ้ยผมมีปลาปิ้งเคดปิ้งเคดก็สุกเรียบร้อยพงงี่น้องอ่ะกินข้าวก่อน ปิงเกตตะอดไปน่นองมาป่าพอดียวยกิน,นอได้ก็ได้ไปน่นาะปิงเกตตะอดจำแจว่วยำแรงเ,เขาปิงเกตถูกเลยโอู้กกินแล้วเนี่ยามาโกงเช้าเลยเขา ยู่หากินเฮยอยู่ดีมีแห้งเออมานได้หากินเมื่อื่นนะ่ะนี่แนวกินม,มาเนวเขาแรงน้ำกันเด้ออืมอืมคืออดพลัะ นี่ค่ะเกตเกตตุยเกตโอดอย่นาอันนี้อืมเีนช้เดอเนาะ กินน้ำอินเรียบร้อยพี่น้องเลยฮะสำหรับคลิปนี้กับบูมี่ยังไงก็จบจำนี้ขอขโมกกับใจผู้ติดตามนะครับชมมาแต่ต้นจนจบนะไปก่อนพี่น้องเออคลิปนี้ลุ้นอีเม,มื่ออื่นพี่น้องมันชิมาทมันโมม,ม,ม,มาพี่น้องเลยเอาเมื่ออื่นเพื่อแลเทาทีายามเบ็ดก็ไ